พอดีขี่มาที่เก่านะครับผมเผื่อมีซ้อนรังนะครับ มันมีบินตัดก็เลยเข้ามาดูที่ผมตีกับพี่มิวนะครับ รังนี้ที่ผมลงคลิปไปนะครับผมที่ผมบอกว่าอีก10วันนะครับ ผมจะมาดูนะฮะ นั่นครับผมยังไม่ย้ายนะครับผมวันนี้เข้าวันที่3ช่วงเช้านะครับ ก็ยังไม่ถึง3วันเต็มดีนะครับผม ที่ไม่ย้ายเพราะว่าอากาศมันหนาวนะครับผมเมื่อวานเนี่ยหนาวนะวันนี้มีแดดนะครับผม ก็ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็คงจะย้ายอยู่นะครับ รังนี้10กว่าวันแล้วก็เต็มเลยนะครับผมที่ผม ตีไปกับพี่มิวนะพี่มิวโดนไป 4-5 ตัวนะครับ ก็ ลองชมคลิปกันได้นะครับผมลงไปแล้วนะครับ จากที่เจออ่อนไว้ มันอยู่ก็ฟุกนะครับผม ไม่มีใคร มาหาแถวนี้ว่างั้นเถอะนะครับ ผึ้งนะครับผม ที่เราตีแล้วเนี่ยมันก็ออกหากินตามปกตินะครับ ออกหากินตามปกติเหมือนผึ้งที่มีรังทั่วไปนะครับผมเพราะว่ามันต้องหาเลี้ยงผึ้งงาน หาเลี้ยงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม บางทีเนี่ย ผมยังเคยตามผึ้งที่เขาตีแล้วนะครับเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ ตัวบินมาเป็นสายเลย แล้วก็ตามนะครับผมมาเจอที่เขาตีไปแล้วแต่ตัวยังไม่ย้ายนะครับผมอันนี้ก็อีกประเด็นนึงนะครับผมการหาผึ้งนะ ก็มันให้ลุ้นนะครับผมเวลาผึ้งบินมาเนี่ยเราก็ได้ลุ้นนะครับว่า มันบินไปทางนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็ลุ้นกันว่ารังเล็กรังใหญ่รังแก่รังอ่อนนะครับหรือ ที่ไม่อยากเจอก็คือ <laughs> ที่เขาตีไปแล้วนะครับผม ก็สังเกตนะครับผมว่าบินเข้าบินออกหากินอยู่เรื่อยนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปหาดูกันที่อื่นขี่ไปข้างในนะครับผมเผื่อมีผึ้งซ้อนรังนะครับผม ถ้ารังนี้ไปแล้วนะครับ วันหลังมาดูใหม่ถ้ามันมีบินมา ในป่านี่อีกแสดงว่าผึ้งซ้อนรังนะครับผมแต่ถ้าถามว่าเดินดูมั่วได้ไหม ได้ครับผมแต่มันจะเหนื่อยเราสักหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าป่ามันก็รกอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ตามหลักแล้วของผมก็ต้องดูตัวผึ้งงานนะครับที่ว่ามันบินมาแล้วเราถึงจะมาหาดูรังนะครับผม ถ้าเดินมั่วเป็นลมครับผม <laughs> ก็ไปชมคลิปกันได้นะครับ ผมลงไปแล้วนะฮะคลิปนี้นะครับผมรังเนี้ยนะฮะตีกับพี่มิว รู้สึกว่าจะลงไว้2คลิปนะครับตีไป2รังที่เจอนะครับผมอีกรังนึงไม่รู้ใครซัดไปแล้วนะครับผม ทั้งหมดเจอไว้4รังอีกรังนึงอ่อน นะครับยังไม่ได้ไปดูนะครับผมอันนั้นปล่อยไว้ก่อนเพราะว่ามันมาเกาะใหม่นะครับ เพิ่งเบ็ดเสร็จเลยประมาณ10 13 14วันนะฮะรังนี้นะครับกับรังที่ผม ตีไปเมื่อวานก่อนนู้นนะฮะ ไปครับผม วันนี้ก็มากับพี่มิวนะครับให้แกรออยู่ ที่รถนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะฮะ สวัสดีครับผม แดดดีครับผมวันนี้ ออกไปหาพี่มิวนะครับผม ยังไงฟุกเดี๋ยวได้เจอกันนะครับ ช่วงนี้เจอตัวนะครับมันต้องเจอรังนะครับผมเพราะว่าอากาศหนาวเนี่ยผึ้งจะ บินเลียดนะครับผม อย่างเนี้ยที่ผมเดินมาดูเนี่ยเพราะว่ามันบินเลียดนะครับก็ชวนให้มาดูว่ารังที่เราตีมันอยู่หรือเปล่า ถ้ามันย้ายไปแล้วแสดงว่ารังอื่นนะครับซ้อนรังอะไรประมาณนั้นนะครับ ไปครับผมแดดดี ผึ้งออกหากินครับผม เอา เสียงพี่มิวทำถังหล่นนะครับ ก็อันนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับคลิปนี้นะครับทั้งคลิปเลยนะฮะ ที่เดินมาด้วยนะครับผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีน้องๆถามว่าใช้อะไรนะครับผม เปิดกันสั่นมันภาพมันอาจจะเหลืองออกไปหน่อยนึงนะครับ แต่มันช่วยในการ สั่นเนี่ย ไม่ให้สั่นไหวเนี่ยดีนะครับผมนี่พี่มิวนะครับมากับพี่มิว
ครับ
ไป ยังอยู่หนู ที่ต่อยหนูอะ <laughs> โอ้ พี่มิวก็โดนหนักหายบวมเปล่าเขาถามมีเดี๋ยวถามก่อน มี FC ถามว่าหายบวมยัง
หายแล้วครับ
ไอหลักฐานไหนดูก่อน ไม่มีแล้วตรงคอ
เนี่ยมันก็หายนี่เป็นจุดแดงๆเฉยๆหายแล้ว
ตอนเย็นก็มีนิดหน่อยนะครับ อีนี้ไม่บวมนะครับผมมันก็มีเป็นจ้ำเป็นจ้ำนะครับผมแต่หายไปแล้วประมาณเกือบ3 วันเนาะ
ไม่ถึง2 วัน
2 วันกว่าๆ
แต่นิ้วเนี้ยยังไม่หาย
ไม่ที่เราตีเนี่ย
อ๋อ
เมื่อกี้โดนแตนเอาดูพ่อมั่ง บวมไหม
บวม แตนไง
<laughs> โดนไปชนหลังปะไต่ตรงต้นคอพอดีเลยไปครับผมหาดูตัว ว่าเอารถมาเนาะ ช่วงนี้แกปิดเทอมไวมากนะครับผม วันจันทร์ก็เปิดเทอมแล้วพี่มิว ก็มัวไปเที่ยวเชียงใหม่สัก 4-5 วันนะครับผม กลับมาที่เปิดเทอมแล้วนะฮะ เนี่ยครับผมน้องๆ ดอกเพียบนะครับหน้าหนาวสารพัดดอกที่ผึ้งจะกินนะครับ <coughs> เยอะนะฮะ อันนี้ก็ไหมยะลาบครับผม แต่เพิ่งบินออกมาทางนี้ครับผมบินเป็นสายเลย ที่ผมชี้ไปตอนคลิปก่อนนะครับผมสงสัยจะไป กินดอกคอมมิวนิสต์นะฮะ ดอกยะลาบก็มีห่างๆตัวครับผม ช่วงนี้อาหารเพียบนะครับ ผึ้งก็เลยออกหากิน ทั่วไปนะฮะ ก็ขอขอบคุณอีกหนนะครับผมไปหารังอื่นกันคลิปนี้ขอแค่นี้นะครับผม ทำเลผึ้งก็ หน้าเกาะนะครับผมดอกกงดอกคอมนู้นนะบนเนินนู่นนะ เพียบนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ
เดี๋ยวนะ
ควรต้องไปนี่ก่อนหนูไปนี่ไปดูตรงนู้นก่อนเผื่อมันมีเคยมีดอกไม้อยู่ไอ้ดอกหญ้า ก็จะพูดดอกไม้ เดี๋ยวจอด เพียบเลยนะครับผมไมยราบ แต่เมื่อกี้บินเลียดเนาะมันบินเข้าไปข้างในเนาะอีรังนั่นน่ะเนาะไป <laughs> น้องๆดูคลิปผมโอ้พี่พานวันนี้มาทางนี้เอง <laughs> นี่นะครับพื้นที่หาผึ้งของผมนะครับมันเป็นแบบนี้นะครับผมไปเรื่อยตามไร่ตามคลองนะ ผึ้งหากินดอกหญ้าต่างๆนะครับผม ไปครับ
โอ้
เดี๋ยวเห็นคลิปกันถ้าเจอผึ้งนะครับผมสวัสดีครับ อ้วนหลุม